ตรงส่วนนี้ก็จะตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่นเลยนะ สวยงามมาก มันเป็นเวลาพลบค่ำแล้วเขาก็เลยเปิดไฟให้ แต่เขาจะปิดแล้วแหละ สวัสดีครับผมนายแป้งหวาน channel นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาเที่ยว คาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่นนะครับ โทมิเอโดะพาร์คนะครับ อยู่หลังวัดถ้ำเสือนะครับ จังหวัดกาญจนบุรี ไปทางเดียวกับเขื่อนแม่กลองนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ซื้อตั๋วเข้าหนึ่งร้อยบาทแล้วก็ สามารถเอาไปแลกซื้อเครื่องดื่มได้นะครับ มีชุด กิโมโนให้เช่านะครับ อ๋อมีให้แต่งหน้าสไตล์ญี่ปุ่นด้วย นั่นเห็นลูกสาวผมแต่งหน้าอยู่ เช่าชุดกิโมโนเพื่อจะเข้าไปถ่ายรูปนะครับ เอ้ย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 ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย โอ้โหไปไอ้เดี๋ยว ไม่เบานะ
ในกล้องแม่งสวยปะขอดูหน่อยนะ
นะ
เกียให้ใส่ด้วย
อย่าซูมหน้าเลยในกล้องขอขอดูหน้า
มันเป็น
ขอดูหน้าในกล้องหน่อย
พ่อพ่อถ่ายวิดีโออะ
แม่ขอดูกล้องหน้าได้ไหม กล้องหน้ามันถ่ายไหมจะถ่ายให้
เดินยากไหม
ลูกสาวกับเพื่อนเขานะครับเขา มาเที่ยวที่ คาเฟ่ญี่ปุ่น ใช้เวลาแต่งชุดอยู่ประมาณเกือบชั่วโมง
มามามาเวลาถ่ายรูปเหมือนกันวีนี้
ตรงนี้จะเป็นทางเข้านะครับ เข้าอีกทางหนึ่ง แล้วก็เวลาออกก็มาออกอีกทางหนึ่งตรงนี้ เป็นหน้ากาก นินจานะครับ สไตล์ญี่ปุ่นเลย
อืม
เข้ามาด้านในนะก็จะมีที่ให้สั่งอาหาร นะครับแป้งเอาน้ำ น้ำเลย นี่มีน้ำอยู่แล้ว
เห็นนะ เห็นนะ
ซูชิ
ไม่ได้ขอถ่ายรูปนี้ก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดินไปขอถ่ายรูปนี้ก่อน
อ๋อเสียใจด้วยแป้งเขาปิดแล้ว
The doors on the left side will open. Please change here for the Tokyu Toyoko Line, the Tokyu Daien Toshi Line,
โทมิฮาชิสเตชัน
Keio Inokashira Line, the Ginza Subway Line, and the Hanzomon Subway Line. Please watch your step when you leave the train.
สถานีรถไฟจำลอง ดูจากตรงนี้นะครับก็เห็น วัดถ้ำเสือชัดเจนมากนะ แล้วก็เป็นทุ่งหญ้าเขียวขจีเลย นี่เป็นสถานีรถไฟจำลอง สวยงามมาก น่าจะมาจากไหนเขาเขาน่าจะปิดแล้ว พอมืดเขาน่าจะปิด บรรยากาศด้านในนะครับ มีสะพาน ด้านหลังก็จะเห็นเป็นภูเขา คนที่ชอบถ่ายรูปนี่ชอบมากเลยนะครับ เห็นเป็นวัดถ้ำเสือนะครับ ชัดเจนมาก อยู่ใกล้ๆกับวัดถ้ำเสือเลยนะครับ เป็นห้องอาหารนะครับ เราสามารถน่าจะสั่งอาหารมาทานได้นะครับ ตัวอาคารก็จะทำเป็นทรงสไตล์ญี่ปุ่นเลยนะ นะ สวยมาก เราสามารถสั่งอาหารแล้วก็เรามานั่งทานตรงนี้ได้นะครับ เป็นหลังเป็นหลังเป็นหลังได้ อืมอืมตรงโซนนี้นะครับ ได้กลิ่นอายของญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะครับ มีการตกแต่งประดับประดาสวยงาม แบบสไตล์ญี่ปุ่นแท้ๆเลย คาเฟ่ก็จะปิดแล้วนะครับ ก็จะมืดแล้ว แต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาใจดีเขาก็เปิดไฟให้ พอเปิดไฟขึ้นมาก็ดูแบบเด่นขึ้นมาทันทีเลยนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ แล้วก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับ ภายในคาเฟ่ก็จะมีโต๊ะมีของฝากนะครับ ให้จับจ่ายใช้สอยติดไม้ติดมือกันไปได้นะครับ ผมมาในเวลาช่วงเย็นนะครับ คาเฟ่ใกล้จะปิดแล้วนะครับ บอกเลยว่าถ้ามาตอนกลางวันไม่ไหวจริงๆนะครับ อากาศร้อนมาก แม้ว่าจะเป็นเดือนพฤษภาแล้วนะครับ แต่ว่าอากาศร้อนจริงๆนะครับ ถ้าใครมีโอกาสมาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ก็เชิญมาเที่ยวได้นะครับ อยู่หลังวัดถ้ำเสือมาทางเขื่อนแม่กลองนะครับ จังหวัดกาญจนบุรี บอกเลยว่าสวยงามจริงๆนะครับ